สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีขาลค่ะและนี่คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เช่นเคยนะคะเริ่มที่ดวงการงานนะ อืม มันดูเหมือนจะมืดแปดด้านเหมือนกันนะปัญหารุมเร้าแต่ว่า ด้วยความที่ว่าตัวคุณเองก็ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะ ในเรื่องของการทำงาน ทุกแง่มุมเลยนะ คือ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะใจเย็นๆน่ะเดี๋ยวค่อยๆแก้ไขค่อยๆทำไปค่อยๆเคลียร์ โอเคมันต้องมี สละทิ้งไปบ้างอะไรบางอย่างบ้างต้องทิ้งไปบ้าง นะคะแล้วก็ แน่นอนค่ะมัน มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอน แต่ปัญหาตรงนี้มันก็ ก็หนักอยู่นะ ใจร้อนไปก็เท่านั้นไม่ได้ช่วยอะไร งัดความฉลาด ออกมา เบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยนะคะ ออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วก็ไอเดียที่เกิดขึ้นแต่ต้องมีและจะต้องทิ้ง ทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นอะคุณต้องยอมทิ้งไปบ้างเพื่อรักษาองค์รวมเอาไว้ นะคะในเรื่องของงานนะคุณผ่านนะเดี๋ยวมาประกบตัวคุณอย่างนี้ก็น่าจะผ่านถึงต้นจบจะเป็น The Moon ก็ตามนะคะซึ่งเป็นไพ่ที่มีความหมายแย่ๆแต่อย่าลืมว่ามันเป็นไพ่ใหญ่ นะคะการที่เป็นไพ่ใหญ่แล้วตบท้ายเนี่ยมันจะตบได้ดี มันจะตบได้ดี นะเครียดนิดหน่อย นะคะเครียดนิดนึงแต่ อย่างที่บอกไปประสบการณ์ชีวิตเออประสบการณ์การทำงานต่างๆที่ผ่านพ้นเข้ามาในชีวิต มันทำให้คุณสามารถที่จะ บรรลุเป้าหมายที่คุณได้วางเอาไว้ ในเรื่องของการงานนะคะได้อย่างแน่นอนนะคะ ไอเดียมันเจิดค่ะคุณค่อนข้างจะ create งานค่อนข้างเก่งนะ เก่ง แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องสละอะไรบ้างทิ้งอะไรไปบ้าง นะคะ ใจเย็นๆอย่าใจร้อนอ่าใจเย็นอย่าใจร้อนนะอ่า อ่าเรื่องงานก็ผ่านไปละต่อไปเรื่องการเงินเดือนนี้ก็ไม่ถึงขั้นเสมอตัวนะคะก็กระดึบขึ้นมา กระดึบขึ้นมาอีก step หนึ่งเขายังชั่วหน่อย เขายังชั่วหน่อยสามารถหยุดพักหายใจแล้วก็ไปต่อได้เรื่องของการเงินนะคะส่วนท่านที่เป็นหนี้สิน นะคะเซ็นเซ็นอะไรเอาไว้ก็ ค่อยๆเคลียร์ดีกว่า เรื่องของการเงินนะค่อยๆเคลียร์ นะเป็น เป็นเปาะเป็นเปาะไป เป็นเรื่องเป็นราวไปหนี้บ้านเอ่ยหนี้รถเอ่ย สารพัดคนสมัยนี้บางคนเป็นหนี้รายวันเป็นหนี้หมวกกันน็อก หลบบางคนหลบ หลบยังไงจะพ้นเนาะ อ่ะ ไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่อยากจะบอกให้คุณฟังว่ามันมีอย่างนี้จริงๆนะ คนยุคนี้สมัยนี้มีอย่างนี้จริงๆนะ อืม สรุปปัญหาที่มืดแปดด้านนั้นใช้เวลาในการแก้ไขในการ เยียวยาแก้ไข ใช้เวลาและมันก็จะดีขึ้นเอง นะคะ ทั้งเรื่องเงินด้วยนะคะนะ ใจเย็นใจเย็นใช้ความเฉลียวฉลาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ควบคุม control ให้ได้ นะคะ แล้วก็จะดีขึ้นเอง นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะไพ่ไม่ดีขึ้นมาเยอะเลยนะ ต่อไปเรื่องของ สุขภาพค่ะเดือนนี้ อย่าขับรถเร็วก็แล้วกัน เมาแล้วขับเนี่ยไม่ได้ คุณเครียด คุณมีความเครียด คุณไปเอาแกลงที่ร่างกายไง คุณไม่ได้ลงที่จิตใจ คุณไม่ได้แก้ที่จิตใจคุณ คุณไปลงที่ร่างกายของคุณดื่มแอลกอฮอล์ เดี๋ยวทีนี้ขับรถเร็วบันเทิงแหละทีเนี้ย บันเทิงแหละดูดาบล้อมตัวคุณเนี่ย คุณล้มมาตรงนี้นะ มันก็ฉึบคุณแล้วนะจะบอกให้ อย่าเชล นะคะ อย่าดื่มแล้วขับเป็นอันขาดนะ คุณขับรถเร็วนะคะเดือนนี้ ระมัดระวังด้วยนะ อืม ต่อไปเรื่องของความรักค่ะ คนโสดในเดือนนี้ จริงๆแล้วโสดต่อไปก่อนนะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมัน มันจะเคลียร์ มันต้องเคลียร์ มันต้องแก้ไป หรือว่ายังไงล่ะ หรือว่ายังไง ใช้เวลานานเหรอคะ นะ ดูไปก่อน ค่อยๆจิบ ค่อยๆคุย ค่อยๆเข้าหา เริ่มจากการเป็นเพื่อนให้ได้ หรือหานกต่อเดอะซีรานีให้ได้ นะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ เวลามีปัญหาอะไรเนี่ย เราควรจะเว้นช่วง นะ ให้ได้คิด ให้ได้อ่าน ปล่อยช่วงเวลาให้มันว่างไป แล้วเราค่อยมาพูดคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น บ้าง นะคะ ทิ้งช่วงเวลา หยุดดูมันสักพักหนึ่ง หยุดคิดสักพักหนึ่ง นะคะ แล้วค่อยคุยกัน ก็มีคู่นะ อืม สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา เดือนนี้ต้องใจเย็นนะคะอ่ะบทสรุปในหน้าไพ่นี้ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วเนี่ย โจทย์ปัญหาชีวิตของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างยาก แต่ด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยก็โลกุตระ นะคะ เป็นคนที่ มีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างสูง เข้มแข็งแล้วก็อดทนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ควบคุมแล้วก็ control ทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในกำมือของคุณได้เป็นอย่างดี จึงไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงมากนัก อืม นะคะ ขออย่างเดียวอย่าดื่มแล้วขับรถก็แล้วกัน แค่นี้ นะคะ ฝันร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลอะไรเนาะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ